เมื่อแชมป์คิกบ็อกซิ่งญี่ปุ่นครับมาเจอนักมวยไทยที่เป็นมวยมาแทนกระทันหันฮะโองานนี้คิดว่าชนะอย่างง่ายๆแน่นอนครับ เป็นการเจอกันระหว่างปิ่นสยามสอำนวยสิริโชคครับกับอาราชิฟูจิฮาระนะครับปิ่นสยามสอำนวยสิริโชคนี้โอ้โหยอดมวยแห่งปีนะฮะปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับสนามมวยเวทีลุมพินีครับแชมป์ลุมพินีด้วยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ครับดีกรีไม่ธรรมดาเป็นแชมป์อ้อมน้อยด้วยนะครับซึ่งวันนั้นเนี่ยท่านเป็นมวยแทนนะครับได้ไปเป็นมวยแทนนะครับ ส่วนญี่ปุ่นคนนี้ก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันนะครับอาราชิฟูจิฮาระนะฮะนี่โอ้โหระดับแชมป์คิกบ็อกซิ่งนะครับ ทั้งคู่ครับเจอกันในรายการ All Japanese Kickboxing Federation นะครับเมื่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ครับวันที่ ยี่สิบ เดือนมิถุนายนครับที่ประเทศญี่ปุ่นครับในรายการ เอ เจ เค เอฟ นารุยินุเดนคิคิซาคุเซ็นนะครับผมที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นนั่นเองครับ โอ้มาครับจังหวะนี้ครับยกที่หนึ่งมาก่อนครับแหม่แชมป์คิกบ็อกซิ่งนะครับ ในกางเกงสีแดงส้มนะครับเจอกับนักมวยไทยของเรานะฮะในกางเกงสีน้ำเงินครับซึ่งไปชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับ เอาละครับมาดูว่าจะเป็นยังไงครับโอ้โห จังหวะนี้ครับนี่นี่ฮะการยืนมวยการอะไรนี่คือบ่งบอกได้เลยครับนี่ทรงมวยไทยของเราเลยฮะ มาครับ อาราชิพยายามจะเข้าหาอุ้ยเป็นสยามขวาขู่ไปก่อนครับจังหวะนี้ครับขวาสูงครับโอ้เข้ามาแล้วถีบดักไว้ครับเป็นสยามครับเข้ามาแล้วถีบอือถึงกับเซถลาเกือบจะยักหงายครับผมจังหวะนี้อาราชิเข้ามาครับยิงขวาครับอืมสายสูงครับ แม่หลบได้ดีครับสายตาดีครับเป็นสยามครับ นี่ครับถีบไว้ก่อนครับถีบดักครับเป็นสยาม อาราชิพยายามหาช่องในการเข้าทำครับ ถีบดักไว้ครับเป็นสยามครับซ้ายครับอาราชิเข้าไปแข้งซ้ายลำตัวครับอาราชิ อาราชินี่แกไปต่อยมวยไทยอยู่ด้วยช่วงหนึ่งด้วยนะครับตามในประวัตินะครับ เดินเข้าหาครับมาถีบดักไว้ก่อนครับแล้วไฟนี้นี่ถือเป็นว่าเป็นไฟแรกนะฮะที่ปิ่นสยามได้ไปต่อยที่ประเทศญี่ปุ่นครับ ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวเลยทีเดียวครับ แหมเป็นเป็นมวยแทนไปนะครับในวันนั้นนะครับในประวัติไม่ได้บอกว่าเป็นไปแทนใครนะครับ เอาเรามาดูครับซ้ายครับลำตัวครับอาราชิ เป็นสยามครับค่อยๆเดินเข้ามาครับยกแรกครับยังไม่มีอะไรมากมายครับ แยบขู่ไว้ก่อนครับเป็นสยาม มาครับจังหวะนี้ครับ เข้าไปขวาไว้ก่อนครับเป็นสยามครับ เดินเข้ามาครับอือหัวซ้ายมาครับทางนั้นของอาราชิซ้ายสูงครับแหมวืดไปครับหลุดไปหลบได้ดีครับแข้งขวาคืนครับเป็นสยาม อาราชิเดินเข้ามาครับเหยียบขวามาก่อนจังหวะนี้ อืมขวาเจาะล่างไปครับอาราชิครับ อาราชิตามติดครับซ้ายเจาะขาครับอาราชิ เป็นสยามขวาสูงครับอืมเจอหมัดซ้ายสวนคืนครับโต้กลับทันทีครับไม่ยอมโดนอยู่ฝ่ายเดียวครับโต้ทิ้งตลอดครับ เขียบเข้าหาครับ สายไว้ก่อนครับเหมือนทางอาราชินี่ก็ไม่เหลาๆนะครับไม่เหลาๆก็คือไม่ประมาทครับก็ไม่ประมาทคู่ต่อสู้นะครับ ดูดูไปก่อนครับ ปิ่นสยามก็ไม่ผลีผลามเช่นกันครับทีไปครับปิ่นสยามครับเข้ามาครับขวาดักไว้แข้งขวา แข้งออกมาครับแข้งขวามาครับ อาราชิ ถีบดักไว้ครับปิ่นสยามโอ้ขวาครับขวา double ผางครับจังหวะนี้ครับแหมสองผางครับหมัดหนึ่งสองครับอาราชิ อาราชิมาครับหมัดแล้วตามด้วยแข้งซ้าย ปิ่นสยามออกมาครับซ้ายนี้หลุดครับสายตาดีครับปิ่นสยามถีบดักไว้ครับปิ่นสยามครับ อาราชิหาจังหวะในการเข้าทำเจอแข้งขวาไปครับ ของปิ่นสยามครับ ขยับมาครับถีบดักไว้ครับปิ่นสยามเอาหมดยกที่หนึ่งครับ นี่ฮะ ญี่ปุ่นนี่แชมป์คิกบ็อกซิ่งครับ ไทยเรานี่ก็แชมป์ลุมพินีครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์แล้วก็แชมป์เวทีสยามอ้อมน้อยด้วยนะฮะ ดักขวาไว้ก่อนครับดักซ้ายครับปิ่นสยามครับ เข็บออกมาครับ เหยียบขู่ไว้ก่อนครับถีบขู่ไว้ก่อนครับจังหวะนี้ครับ ถ้าจะเข้ามาทำก็ไม่ง่ายครับ อืมถ้าลูกแบบนี้นี่หาจังหวะเข้าทำยากครับกรรมการเข้ามาเตือนว่าแหม ไปชิดตัวกันหน่อยครับเหยียบเข้ามานิดนึงเหยียบเข้ามาเหยียบเข้ามาแปลว่าขยับเข้ามานั่นเองนี่ฮะชวนให้ขยับก็เข้าไปถีบนอนยักหงายไปเลยครับจังหวะนี้ครับยักหงายก็คือการล้มแบบหงายหลังนั่นเองครับ มาครับถีบดักไว้ครับปิ่นสยามครับ วางแข้งขวามาครับอาราชิโอ้ยแข้งขวาคืนเจอซ้ายโต้ จังหวะนี้ครับเหยียบขวาขู่ไว้ก่อนครับ ทางด้านของปิ่นสยามครับอืมเตะจอขามาครับอาราชิเกือบเสียหลักครับ แหมเกือบจะพลัดลงไปครับปิ่นสยาม ถีบดักไว้ก่อนครับเหยียบซ้ายปิ่นสยามครับเหยียบซ้ายคู่ครับปิ่นสยามอย่ามาเจอขวาคืนไปครับ เดินขวาอาราชิครับพยายามหาช่องในการเข้าทำครับแหมแต่ อืมทางด้านของปิ่นสยามนี่คือแบบลูกจุกจิกครับออกตลอดเวลาครับ แบบนี้มันเข้ายากครับอ่าโยนแข้งซ้ายมาก่อนครับทางด้านของ อาราชิ ซ้ายมาครับอาราชิปิ่นสยามเย็บคู่ไว้ก่อนครับอืมขวาครับขึ้นการคอครับติดบังนิดนึงไม่เป็นไร มาครับซ้ายนี่หลุดครับอาราชิ เข้ามาครับอืมขู่ไว้ก่อนครับทางด้านของปิ่นสยามครับ ขวาไม่ถึงครับอาราชิครับ แม่อาราชินี่ก็หวาดหวานหวาดหวันเหมือนกันนะฮะ มาครับขวาขวาเย็บไว้ครับอาราชิครับ ซ้ายวางมาครับอาราชิ อืมโอ้โห แม่แข้งเจอแข้งครับแล้วเป็นฝ่ายของอาราชิที่เสียหลักลงไปครับแม่ ลงไปนอนเขรงอยู่บนพื้นเลยทีเดียวเมื่อสักครู่นะฮะ แต่ยังไม่เป็นไรครับแค่จังหวะเสียหลักเท่านั้นครับ กรรมการไม่ต้องนับครับมาครับอืมขวาครับขวา double ผางครับเจอผางคืนเหมือนกันเจาะขาขวาผางไปครับทางด้านของปิ่นสยามครับ อาราชิว่ายังไงครับ เหยียบไว้ครับอาราชิเข้ามาหนึ่งสองแต่ยังไม่ดีเท่าไหร่ครับ ถีบดักไว้ครับปิ่นสยามอืมขวาครับแม่ลูกนี้ชัดเจนครับ มายังไงดีครับ เดินเข้าหาครับ ขวาครับอืมคิดไม่ออกบอกแข้งขวาไว้ก่อนครับโอ้ยหมัดขวาโอ้โห ลงไปครับนอนหงายครับโอ้โหแต่ยังไม่ตั้งคุ้มครับแต่เดินไปทางไหนครับเดินไปทางไหนกรรมการอยู่ทางนี้ครับโอ้โหโหเป่าปากใหญ่เลยครับโอ้โหเกือบเกือบเพรียงเสียแล้วครับอาราชิเพรียงเสียแล้วครับอาราชิเพรียงไปว่าเสียท่าครับจะไปครับเข่าครับตีเข่าได้ไม่เป็นไรครับแต่ห้ามกอดคอตีเขาเท่านั้นหมัดหนึ่งสองครับตามด้วยแข้งขวาครับหมัดหนึ่งสองครับปิ่นสยามครับโอ้ปิ่นสยามเริ่มเร่งเกมครับอาราชิจะทำยังไงอาราชิต้องโออาราชิลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นครับโอ้กรรมการต้องแยกครับโดนนับอีกแล้วครับโอ้เอาเดินไปไหนครับอาราชิอาราชิอยู่ทางนี้ครับแม่อาราชิจะเดินกลับบ้านครับจะหลบบ้านซะแล้วฮะหลบบ้านไปวางกลับบ้านนั่นเองครับอาราชิเข้ามาครับแข้งซ้ายเอาหมดยกเสียก่อนแหมละครังช่วยนะครับอุ้ย มาครับมาต่อกันยกที่สามครับฝืนหรือยังครับอาราชิครับแม่เพลียงเสียแล้วครับเมื่อสักครู่ครับอาราชิมาครับ double แข้งครับ double ผางครับอาราชิสามผางครับมาจังหวะนี้อายับซ้ายไปก่อนครับปินนะครับปินสยามอืมยับมาครับอาราชิเข้ามาครับเจอแข้งขวาครับจะปินสยาม เดินมาแข้งขวาสาดไปแข้งขวา double ผางครับจังหวะนี้ครับแหม่ผางสองครั้งครับมาครับหมัดขวาขวาซ้ายครับยังไงดีครับอืมแข้งขวาไปผางครับแข้งขวาผางครับอาราชิอาราชิเริ่มมีอาการพลือโชกครับอาราชิพยายามโต้ครับเจอปินสยามครับมันหนึ่งสองมาผางเข้าไปครับแข้งขวาไปขวาผางเข้าไปครับจังหวะนี้ครับอาราชิก็มาหนึ่งสองครับเจอขวาเข้าไปครับอือมาครับหมัดหนึ่งสองครับหมัดสามผางผางเข้าไปครับโอ้ยหนักขวาเหลือเกินนะทางด้านของปินสยามครับเข้ามาครับอาราชิจะตีเข่าแต่ไม่โดนดีครับเอาตีเข่าขวามาไม่มีน้ำหนักครับทางด้านของปินสยามผลักออกไปก่อนครับปินสยามขวาผางเข้าไปครับจังหวะนี้ครับเดินเข้ามาครับอาราชิเป็นฝ่ายถอยครับตอนนี้อาราชิต่อขามาอาราชิหมัดหนึ่งสองครับเจอหมัดขวาโอ้ยโอ้ยเสียหลักเสียหลักเกือบไปเกือบเพรียงเกือบเพรียงโอ้ยเจอหมัดขวาผางลงไปครับนอนหงายแลวันไปเลยทีเดียวครับโอ้ยกรรมการต้องนับครับยังไงดีครับโอ้โหโอ้เดินไปไหนครับเอาเดินไปไหนเดินไปไหนโอ้เดินเดินกลับโอกินาวาหรือเปล่าครับเวทีอยู่ทางนี้ครับเอามองกรรมการกรรมการบอกบอกกูนี่มามาครับเจอหมัดขวาครับไม่รอช้าครับหมัดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับทางด้านของปินสยามครับเข้าไปครับขวาจอขาครับหนึ่งสองสามสี่ครับโอ้ปินสยามขวาผางเข้าไปหมัดหนึ่งสองสามสี่อาราชิอาราชิเพรียงเสียแล้วครับอาราชิเพรียงเสียแล้วครับปินสยามปินสยามตามจะปิดบัญชีผางลงไปโอ้โหขวิดตุงลงไปเลยทีเดียวเรียบร้อยตั้งคุ้มครับโอ้โห อืมตัวหมุนติ้วๆเลยครับเมื่อสักครู่ครับโอ้โหเรียบร้อยครับ และนี่คือชัยชนะของเขาครับปินสยามนะฮะแล้วเป็นชัยชนะที่เรียกว่าเป็นการเปิดตัวครั้งแรกในญี่ปุ่นเลยนะครับ โอ้แล้วก็หลังจากไฟนี้แกท่านกลับไปต่อยที่ประเทศไทยอีกหลายไฟเลยนะฮะก่อนที่จะกลับมาชกคิกบ็อกซิ่งที่ญี่ปุ่นนะครับนี่ครับคือความยิ่งใหญ่ของเขาครับปินสยามครับโอ้นี่ฮะมีการเขาเรียกว่าน้ำใจนักกีฬาครับนับถือซึ่ง